สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด 915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปในวันเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะครับของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 2567หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วไพ่พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอไพ่พลังงาน10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในวัน เวลาที่ไม่มีคุณเขาคิดอะไรอยู่นะครับ ขอพลังงานพื้นดวงชะตา10ใบนะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่การหลุดพ้นความเป็นอิสระในตัวของตัวเองความสุขที่อยู่กับตัวเองก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของ Eight of Cups เขาอาจที่จะคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยเริ่มต้น ความรักด้วยกันนะครับเป็นพลังงานของความผิดหวังความพยายามความเศร้าความเสียใจการหันหลังออกมากับความรู้สึกที่ผิดหวังความรู้สึกที่เราทุ่มเทให้กับใครสักคนทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับเป็นพลังงานของความคิดอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่เขาเคยทำอาจที่จะเป็นพลังงานของความเจ้าชู้ความรุ่มหลงไปของเขาก็ได้หรือในตำแหน่งเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานการที่ยังมีพันธนาการกับความรู้สึกต่างๆด้วยกันยังตัดกับความรู้สึกไม่ขาดยังมีพลังงานการที่ยังคิดถึงการพัฒนาการอยู่กันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ5ถ้วยกับอดีตที่ผ่านมา5ถ้วยเนี้ยก็คืออารมณ์และความรู้สึกถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่เศร้าความรู้สึกที่เสียใจ การกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือความรู้สึกของตัวเองการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองการกลับมาดูแลสิ่งดีๆที่มือของคุณคือหัวใจของเราก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ Queen of Pentacles ความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่า ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะเคยดูแลคอย support คอยเอาใจใส่กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับเป็นพลังงานของ9ถ้วยเป็นไพ่ของคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับหรือกับปัญหาการโยนกับปัญหาทิ้งไปความเป็นอิสระในตัวตนของคุณนะครับเป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จการเดินไปข้างหน้าการที่เราหันหลังให้กับคนคนหนึ่งแล้วเราเดินไปข้างหน้าสู่โอกาสใหม่ๆของเราสู่เส้นทางของเราในสิ่งที่เส้นทางที่เราหวังไว้สิ่งเส้นทางที่เราตั้งใจไว้ก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เในความคิดอาจที่จะเป็นพลังงานของความมั่นคงทางด้าน การงานของคุณก็ได้ ตอนนี้อาจที่จะคิดถึงเรื่องงานเป็นหลักก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการกลับมาง้อขอโอกาสการง้อขอคืนดี หรือมีพลังงานการพบเจอ กัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่พบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกเติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นพลังงานของจัดเมนต์การหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณ หลุดพ้นเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเอง เป็นไพ่พลังงานแห่งการที่ใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น กรรมก็คือพฤติกรรมและการกระทำนะ ใครทำอะไรไว้จะส่งผลแห่งการกระทำนะครับ เป็นไพ่พลังงานแห่งการตื่นรู้การหลุดพ้นออกมากับอดีตที่ผ่านมานะ เป็นพลังงานแห่งการปลดปล่อยกับความรู้สึก การปลดปล่อยพลังงานความมืดออกไป ความเศร้า ความทุกข์ ความเสียใจออกไปกับความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะ มีพลังงานการที่เรา มองถึง ความสำเร็จที่เหนือความคาดหมายของเราในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในสิ่งที่เรามุ่งมั่นไปกับสิ่งที่เราจะก้าวไปในอนาคตข้างหน้าของเราในสิ่งที่เราหวังในสิ่งที่เราตั้งใจไว้นะครับเป็นไพ่ของทีวาส เกียรติยศความยุติธรรมความเป็นผู้นำในตัวของตัวเองและอำนาจ การที่รู้จุดแข็งและจุดอ่อนที่แท้จริงของตัวของเราการหาความรู้ใหม่ๆเป็นพลังงานของความประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้านะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอส10ใบนะที่จะมีพลังงานของการที่ เริ่มต้นให้กับตัวเองเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการหลุดพ้นแห่งการเริ่มต้นบางอย่างในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่แห่งการที่เราอาจกลับมาดูแลหัวใจของเราเองการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าการกลับมาดูแลและการเอาใจใส่ตัวของตัวเองเป็นพลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่การพบเจอคู่คนที่ใช่ก็ได้นะในช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานของการที่เรามีพลังงานแห่งการที่มีพลังงานแห่งความคิดถึง ความที่คิดถึงใครสักคนหนึ่งยังตัดออกความรู้สึกไม่ได้ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับใครหรือเปล่าเป็นพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะดูแลตัวของเราเองวางแบบแผนวางเป้าหมายให้กับอนาคตของเราก็ได้นะครับในสิ่งที่เราหวังไว้ในสิ่งที่เราหวังอาจที่จะเป็นพลังงานในความคิดมั่นคงทางด้านการงานมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มพูนนะครับของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะขอดูไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาหน่อยนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ King of Swords ความพยายาม ความเข้มแข็ง ความที่เราอาจที่จะเคยพยายามและกับความรู้สึกเคยประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมามันก็เหมือนพลังงานของอุปสรรคต่างๆ กับปัญหาต่างๆ มันก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆของคุณ คุณจะเข้มแข็งในความรู้สึก คุณจะถือดาบของคุณฝ่าฟันต่ออุปสรรค และชัดเจนกับตัวของคุณไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของความลับการปิดบังการซ่อนเร้นกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่เป็นมีความลับต่อกัน หรือมีพลังงานของการที่ตกเป็นสถานการณ์การเป็นรองเขาก็ได้นะครับจัสติกความไม่เท่าเทียมความไม่ยุติธรรม เป็นพลังงานของกฎแห่งความยุติธรรมนะอาจที่จะมีคนที่ผิดสัญญาในคำพูดกับเราไว้ ในการที่ให้คำสัญญากับเราไว้ก็ได้นะครับ The Tower การจับได้ การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พัง ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในหัวใจของเราไม่ได้ เป็นพลังงานแห่งการที่แตกหักการจบออกมานะครับ การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนกับสิ่งที่เราทุ่มเทให้กับเขา การชั่งใจในความรู้สึกในตัวของเราเองว่ากับสิ่งที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งอะดูแลเต็มที่เอาใจใส่เต็มที่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือพลังงานของความว่างเปล่า การเริ่มต้นใหม่ การหลุดพ้นนะ เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะเดินไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้ Knight of Wands ความกระตือรือร้นความมุ่งมั่น การเดินไปข้างหน้าของเราด้วย การที่เราอาจที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยตัวของเรานะครับ เป็นไพ่แห่งการเราหันหลังกับความรู้สึกที่ผ่านมาแล้วก็ได้ความเข้มแข็งและความชัดเจนในตัวของตัวเอง Queen of Wands ราชินีแห่งไฟ เป็นพลังงานของราชินี แห่งความมุ่งมั่น แห่งความที่ตั้งใจนะ เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ เป็นคนที่มีพลังงานแห่งการที่มีการคาดคะเนข้างหน้าของคุณก็ได้นะ ว่ากับสิ่งต่างๆเนี่ยที่คุณหวังไว้ที่คุณฝันไว้ อาจที่จะมีพลังงานแห่งความตั้งใจมองถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ King of Pentacles เป็นการที่เราอาจที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรค Knight of Swords เป็นการที่ Knight of Swords ดาบก็คืออุปสรรคและปัญหา เราจะแก้ไขกับปัญหาที่เข้ามาด้วยความรู้สึกของเรานะอาจที่จะก้าวผ่านเส้นทางต่างๆของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมีพลังงานของการที่เราฝ่าฟันต่ออุปสรรคต่อขวากหนามและอุปสรรคที่เข้ามาหาเรานะครับ เป็นพลังงานของ Two of Cups เป็นคนที่อาจที่จะมีพลังงานของคนอดีตอยากกลับเข้ามาหรือเปล่านะที่จะมีพลังงานของคนอดีต อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานแห่งการอยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีคุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุด อาจที่จะมีพลังงานแห่งอนาคต อาจที่จะมีพลังงานของคนที่กลับเข้ามาสัญญากันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ 9เหรียญการเห็นคุณเห็นค่า The Temperance ยังมีเยื่อใยบางอย่างการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีคนที่ปิดกั้นมีคนที่บล็อกมีคนที่มีกำแพงกับอดีตที่ผ่านมา Strength เป็นพลังงานของความเข้มแข็งในตัวของคุณนะเป็นพลังงานของความเข้มแข็งเป็นไพ่แห่งการที่คุณดูแลใครแล้วอ่ะคุณพร้อมที่จะปกป้องดูแลเอาใจใส่ทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นไพ่พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะมีสติมากขึ้นในทุกๆอย่างที่เราจะลงมือทำในทุกๆอย่างที่เราจะก้าวผ่านต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆนะครับเป็นพลังงานของคำอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคัดกรองคนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มในความรักในความสัมพันธ์หรือมีพลังงานการที่เราอาจที่จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือศาสนาที่คุณนับถือหรือฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มพลังงานแห่งการที่เราจะมีสติในทุกๆวันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่คนที่สัญญา ในอนาคตเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับ ของชาวธาตุไฟนะครับขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ ในเวลาที่ไม่มีคุณเขาคิด อะไรอยู่นะอาจที่จะเป็นพลังงานของ Devil ตอนนี้เขาอาจที่จะตกอยู่ในสภาวะของความเป็น Devil ของเขาก็ได้นะครับความลุ่มหลงความที่ยังหลงกับความรู้สึกกับความคิดของเขาอยู่ก็ได้นะครับหรือมีพลังงานแห่งการที่คุณเดินจากออกมามีคนที่อาจที่จะรู้สึกถึงการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วก็ได้นะในวันเวลาที่ไม่มีคุณในวันเวลาที่ขาดคุณไปเหมือนขาดบางสิ่งบางอย่างไปก็ได้นะครับ มีพลังงานของไพ่ Judgment เนี่ยเขาอาจที่จะรู้สึกถึงผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณแล้วติดแงกอยู่กับความคิดติดแงกอยู่กับความรู้สึกทุกข์และเศร้าและเสียใจในความคิดตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่เสียใจกับความรู้สึกสิ่งดีๆที่คุณเคยเติมเต็มให้เขาสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขานะครับ The Emperor เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนนะให้กับตัวของตัวเองหรือมีพลังงานของคนที่เขาอาจที่จะคิดว่าวันเนี้ยที่ไม่มีคุณแล้วอะ คุณคือคนที่เคยดูแลและเอาใจใส่คุณคือคนที่วางแบบแผนและอนาคตไปด้วยกันเป็นคนที่จะพร้อมที่จะฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปด้วยกันก็ได้นะครับเป็นพลังงานของกงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนคำพูดคนก็เปลี่ยนได้นะ จะมีพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันนะครับเป็นไพ่พลังงานของการกงล้อจะหมุนไปข้างหน้าจะไม่มีวันย้อนกลับมานะเป็นพลังงานของอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็ ผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่บน กาลเวลาของคุณในสิ่งต่างๆของคุณคุณจะโฟกัสถึงเรื่องปัจจุบันมันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณในสิ่งที่คุณทุ่มเทในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับของชาวธาตุไฟนะ ตอนนี้เขาอาจที่จะรู้สึกถึงความผิดหวังความรู้สึกเศร้าความรู้สึกเสียใจในความรู้สึกของเขาอยู่นะครับเป็นไพ่พลังงานของคนที่อาจที่จะ ในความคิดอาจที่จะคุณอาจที่เป็นอิสระในความรู้สึกในตัวตนของคุณนะเป็นพลังงานแห่งการไม่โฟกัสและกับความรู้สึก ท่านมีพลังงานของการที่เริ่มต้นความรักครั้งใหม่คนที่จะเข้ามาขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณจะดูถึงความพยายามและความตั้งใจของเขากลับเข้ามาแล้วจะมีพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นไพ่ของดูมูลนะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องคิดถึงคุณ คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้เขาคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยพยายามทำเพื่ออนาคตกันและกันในสิ่งที่เรามีความสุขด้วยกันในสิ่งที่เรา ลงหลักปักฐานสร้างอนาคตกันและกันนะครับเป็นไพ่ของสองถ้วยเป็นสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้กับเขาคิดถึงวันเวลาเนี่ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีกันเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่าเป็นไพ่ของ Judgment นะเป็นพลังงานของผลแห่งการกระทำตอนนี้เขาอาจที่จะรู้สึกถึงผลแห่งการกระทำของเขาแล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของพรหมลิขิตก็ได้นะพรหมลิขิตคู่สัญญาจากอดีตก็ได้นะครับ จะนำพาให้เราได้มาพบเจอกันนะครับ5เหรียญในวันเวลาที่เราเจ็บในวันเวลาที่เราเสียใจกับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราอาจที่จะนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราโฟกัสถึงสิ่งต่างๆความสุขของเราซะมากกว่าแล้วเห็นคุณเห็นค่าในวันที่เราอาจที่จะเดินไปข้างหน้าของเราแล้วนะครับเป็นไพ่แห่งการติดต่อการเคลียร์ใจกับความรู้สึก The Emperor เป็นไพ่ของชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานแห่งการนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเราการดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งอ่ะที่เคยทำให้เราผิดหวังคนคนหนึ่งที่เคยหลอกลวงความลุ่มหลงของเขาความที่เจ้าชู้ของเขาก็ได้นะเป็นไพ่ของพลังงานของเดอะซันความอบอุ่นในตัวของตัวเองความสำเร็จเป้าหมายในอนาคตความสำเร็จในตัวของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เรามีความสุขที่อยู่กับตัวเองมีรอยยิ้มที่มีความสุขในทุกๆวันในสิ่งที่เราจะก้าวเดินไปข้างหน้าของเรานะครับเป็นไพ่ของเดอะสตาร์ความสุขความสมหวังแสงดาวแห่งศรัทธาชาวกุมลัคนากุมเป็นไพ่ความมีเสน่ห์และความโดดเด่นแสงดาวแห่งออร่าแห่งความโดดเด่นนะครับเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่จะมีพลังงานของคำอธิษฐาน สัญญาคู่คนที่ใช่นะเป็นพลังงานของช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการฝ่าฟันไปข้างหน้าการพยายามฝ่าฟันต่ออุปสรรคไปข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับถ้าถามถึง ตอนนี้เขาคิดยังไงเป็นพลังงานของเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้อง รู้สึกถึงการกระทำของเขาอยากกลับเข้ามาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งกลับมามีสติบางอย่างในตัวของเขา ช่วงนั้นเขาอาจที่จะหลงไปในพลังงานของความลุ่มหลงนะ แต่ตอนนี้เขาอาจที่จะมีสติมากขึ้นและไม่มีใครที่ดีที่สุดไม่มีใครที่เติมเต็มเขาได้ดีที่สุดไม่มีใครที่ดูแลเขาได้ดีที่สุดเท่าคุณแล้วนะเป็นพลังงานของคนที่เอาใจใส่กันละกันทุ่มเทให้กับกันละกันในวันนี้เขาอาจที่จะต้องเป็นพลังงานของคนที่ทุกข์คิดถึง นะทุกข์คิดถึง อยากย้อน กลับมาแต่วันเวลามันย้อนมาไม่ได้ ในสิ่งที่ทำไว้นะ ในวันที่เราทำผิดไปทำพลาดไปอยากกลับเข้ามาขอโอกาสโอกาสมีไว้ให้คนแก้ไขโอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสและพร้อมที่จะเริ่มต้นกันละกันหรือเขาอาจที่จะมีพลังงานการลังเลรักพี่เสียดายน้องยังตัดสินใจ ไม่ได้หรือเปล่าก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานของการปิดกั้นของคุณการมีกำแพงของคุณก็ได้ การบล็อกกับความรู้สึกต่างๆ ของคุณก็ได้นะอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่ตอนนี้เขาตกอยู่ในการกระทำของเขาความทุกข์ความเศร้าความเสียใจเขาอาจที่จะต้องเลือกทางเลือกที่ชัดเจนกับตัวของตัวเองนะ เพื่อที่จะ กลับเข้ามากันอีกครั้งหนึ่ง มาเริ่มต้นกันละกันมาทุ่มเทและเอาใจใส่เป็นคู่คนที่เคยสัญญากันมาคู่คนที่คุ้นเคยคู่คนที่เติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของคำอธิษฐานร่วมกันมาคำสัญญาที่เคยให้แก่กันไว้เป็นพลังงานของเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่เขาเคยสัญญากับคุณไว้เคยผิดสัญญามาตอนนี้เขาอยากที่จะกลับมาแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เขาทำผิดไปทำพลาดไปก็ได้นะครับหรือมีพลังงานของการพบเจอแห่งการเริ่มต้นเนี่ยเป็นคู่สัญญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาคู่สัญญา เข้ามาพบมาเจอกัน มองตาแล้วรู้ใจเป็นคู่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันก็ได้นะครับของชาวธาตุไฟนะ ขอดูไพ่พลังงานของแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ขอพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ เป็นไพ่ของเดท จบเลิกลาพ่อไม่แม่ไม้ การรู้ถึงสัจธรรมแห่งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในตัวของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของสิ่งทุกๆสิ่งทุกอย่างอ่ะมันมีพลังงานของการที่จะสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของไพ่แห่งความขัดแย้งกับปัญหาอาจที่จะมีพลังงานของการกลับเข้ามาคราวนี้อาจที่จะยังมีปัญหาต่อกันและกันอยู่กับความขัดแย้งกับบุคคลที่3อาจที่จะเคลียร์พลังงานของบุคคลที่3ออกไปก็ได้นะครับให้หันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจกันให้หันหน้ากลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะเป็นไพ่ของเดวิลช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานแห่งความลุ่มหลงความมัวเมาความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นไพ่พลังงานของความลุ่มหลงนะการที่เราจะมีสติให้กับตัวของตัวเองการเห็น สัจธรรมที่แท้จริงของตัวของเราเอง การเห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา การปล่อยกับความรู้สึกความมืดออกไปในความรู้สึกความเป็นอิสระในตัวของตัวเอง The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หรือมีพลังงานการที่เขาอาจที่จะมีความมุ่งมั่นที่จะกลับเข้ามาขอโอกาส การง้อขอคืนดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของ Knight of Cup เป็นพลังงานความคิดของเขาอาจที่จะคิดอยู่นะอาจที่จะคิดถึงสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆในสิ่งที่เราเคยสัญญาไว้ในสิ่งที่เราเคยมองถึงอนาคตด้วยกันในความหวังในความตั้งใจกันและกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของคนคนนี้อาจที่จะมีพลังงานความมุ่งมั่น ความตั้งใจในอาชีพการงานของเขานะเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ชอบ active ตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอเป็นคนที่โฟกัสเรื่องงานเป็นหลักก็ได้นะเป็นพลังงานของความขยันของเขาก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของความมุ่งมั่นหรือเขาอาจที่จะมีพลังงานการที่ จะมีการที่เข้ามาพัฒนาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเขาอาจที่จะ กลับเข้ามาขอโทษพูดถึงคำว่าเราเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาอยากที่จะกลับเข้ามาขอเริ่มต้นกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับในวันเวลาที่เราจบกันออกมาในวันเวลาเนี้ยเขาอาจที่จะรู้สึกและการกลับเข้ามาปรับความเข้าใจในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะ5ดาบเป็นการเลิกลาการหย่าร้าง ทัศนคติที่ไม่ตรงกันการกลับมาคราวเนี้ยมันจะมีพลังงานการกลับมาขอโอกาสการเริ่มต้นขอเคลียร์กับความรู้สึกความชัดเจนยุติธรรมซึ่งกันและกันก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของ Six of Wands การที่จะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเริ่มต้นกันใหม่ ค่อยๆสร้างกันใหม่ก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของการที่ขับเคลื่อนไปด้วยกันเดินหน้าไปด้วยกันหรืออาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกเดินหน้าของเราแล้วก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของ Judgment นะเป็นไพ่ของกัลยาณมิตร เป็น Strength ความแข็งแกร่งความเข้มแข็งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงอาจที่จะกลับเข้ามามีข้อตกลงอะไรบางอย่างกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพลังงานของการกลับมาชัดเจนปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อกันและกันขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคุณอีกครั้งหนึ่งรู้ถึงผลแห่งการกระทำคุณคือคนที่ เป็นเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็ได้นะเคยทุ่มเทให้แก่กันและกันทำเพื่อกันและกันทำทุกๆอย่างเพื่อก้าวไปสู่อนาคตด้วยกันนะที่จะมีพลังงานแห่งการ ที่จะมีการพบเจอก็ได้นะพบเจอคู่กัลยาณมิตรพบเจอคู่คนที่สัญญาร่วมกันมาก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เราพบเจอคู่คนที่อธิษฐานร่วมกันมาก็ได้เป็นพลังงานของสัญญายังตัดกับความรู้สึกไม่ขาดก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึก พบเจอคู่คนที่ใช่พบเจอคู่คนที่รู้ใจนะ ขอพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุ ไฟนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำ เป็นไพ่ของ The Hangman นะที่จะมีพลังงานของความคิด ยังลืมใครไม่ได้ยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้ยังเอาใครออกจากความรู้สึกไม่ได้เจ็ดดาบคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงทำอะไรลับหลังซึ่งกันและกันช่วงนี้อาจที่จะต้องระวังพลังงานของการที่ ระวังคำพูดโกหกคำพูดหลอกลวงในสายออนไลน์ก็ได้นะครับในการติดต่อในการสื่อสารก็ได้นะครับเป็นพลังงานการความคิดการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการมีกำแพงกับความรู้สึก Queen of Swords ราชินีแห่งลมกับโอกาสที่ให้ไปโอกาสมีไว้ให้กับคนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้กับคนเห็นคุณเห็นค่า โอกาสมีไว้ให้กับคนที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองกันและกันนะ มือหนึ่งอาจที่จะถือดาบ แล้วก็ได้นะตัดเขาออกจากความรู้สึกแล้วก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เราจะมองถึงอนาคต ของเรานะดู ที่จะดูถึงสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้าของเรากลับมานิ่งการกลับมาดูสถานการณ์ความรักในตัวของเราการที่เราจะมีโอกาสที่ เปิดโอกาสให้กับตัวของตัวเองเปิดโอกาสแห่งการเรียนรู้การพบเจอคนใหม่ก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการ ที่จะมีคนที่เข้ามา พบเจอกันนะเป็นพลังงานของโอกาสและทางเลือกต่างๆของคุณคุณจะเลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของหนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเป็นพลังงานแห่งไฟเป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองเป็นไพ่แห่งความไม่เติมเต็มความไม่เอาใจใส่การที่มีพลังงานของความเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันไพ่แห่ง10เหรียญ10ไม้เท้า9เหรียญ1ดาบความจริงความชัดเจน The Temperance แล้วก็มีพลังงานของ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะครับเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Judgment 2ถ้วยมีไพ่พลังงานของการที่จะหลุดพ้นบางอย่างเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเองเป็นพลังงานแห่งการพบเจอ เป็นพลังงานแห่งการที่ยังตัดกับความรู้สึกไม่ขาดก็ได้นะเป็นพลังงานของคนคนหนึ่งคนเก่าๆคนเดิมๆคู่ที่ยังตัดกันไม่ขาดคู่คนที่เข้ามาจากกลับเข้ามาเติมเต็มในหัวใจตื่นรู้ในสิ่งที่ทำผิดในสิ่งที่ทำพลาดกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกชัดเจนซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหรือมีพลังงานของคนโสดนะเป็น9เหรียญเนี่ยคนโสดได้นะโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณอาจที่จะมีพลังงานการพบเจอโอกาสแห่งการเติมเต็มคู่อธิษฐานคู่สัญญานำพาให้เราได้มาพบเจอกันนะครับอาจที่จะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ